โสดแล้วจ้า มารีเปิดใจเลิกพิชญ์ กาไชยจริง หลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มพิชญ์ กาไชยว่าเลิกลากันแล้วหรือเปล่า หลังไร้โมเมนต์มาสักพักใหญ่ ล่าสุดนางเอกดังมารี เบรินเนอร์ เปิดใจยอมรับว่ากลับมาเป็นโสดแล้ว โสดแล้วครั้งนี้โสดนานที่สุด โชคดีที่มีเพื่อนเยอะ ก็จะอยู่กับเพื่อนตลอด แล้วด้วยวัยที่เรารู้สึกว่ามีโอกาสได้โฟกัสงาน โฟกัสชีวิตตัวเอง ว่าจริงๆแล้วชีวิตนี้เราอยากจะทำอะไร อยากจะพัฒนาธุรกิจอะไร รู้สึกว่าเป็นช่วงชีวิตที่ทุกอย่างเริ่มลงตัว เหมือนเราผ่านช่วงวัยรุ่นมา พอเราเข้าวัยทำงาน ก็ได้ลองทำงานหลายๆแบบ ได้เจอผู้คนมากมาย ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติ เพราะเป็นคนที่ไม่ได้วิ่งเข้าหา ไขว่คว้าอะไรอยู่แล้ว ถ้าเกิดจะเจอใครที่ถูกที่ถูกเวลาก็ค่อยว่ากัน ตอนนี้เปิดรับผู้สมัครเหมือนเดิม เพราะเป็นคนไม่ชอบปิดใจอยู่แล้ว ตามใจตัวเอง ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไร คิดว่าถ้าคนจะเข็ดกับความรัก มันดูน่าเสียดาย คิดว่าการมีกำแพงมันดูเป็นการปิดกั้นตัวเองเกินไป ตอนนี้โสดก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี เพราะได้ไปโฟกัสธุรกิจที่นอกเหนือจากวงการบันเทิงมากขึ้น มันก็เป็นจุดที่เหมาะสมกับเราแล้ว เพราะก็อยู่ตรงนี้มา 10 ปีแล้ว ก็คิดว่าถึงเวลาที่ต้องทำอะไรที่มั่นคงในชีวิต